สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่สุดแสนจะน่ารักของครูนัททุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับครูณัฐกานต์ สังข์กรมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนในคลิปวิดีโอที่ผ่านมา นักเรียนคงจะสนุกสนานและก็เพลิดเพลิน ไปกับเนื้อหาของเรื่องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วนะคะ นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดที่ครูนัทสั่งบ้างแล้วหรือยังเอ่ยอย่าลืมทบทวนบทเรียนให้สม่ำเสมอ และพยายามอย่าให้มีงานคั่งค้างนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็ยังคงมาเรียนภาษาไทยกับครูนัทเช่นเคย และจะต้องมารับความรู้ภาษาไทยใหม่ๆ จากครูนัทด้วยนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหาสำหรับวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องศึกษาเนื้อหาความรู้ เรื่องการเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่าน ซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่1ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการเขียนย่อความนะคะ ส่วนภาระงานในวันนี้นักเรียนจะต้องสรุปหลักการเขียนย่อความ เป็นแผนภาพความคิด ลงสมุดของนักเรียนค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะทุกคน เราไปเข้าสู่เนื้อหาของการเขียนย่อความจากเรื่องที่อ่านกันเลยค่ะ ความหมายของการเขียนย่อความนะคะ การเขียนย่อความเป็นการเขียนจากการอ่านเก็บใจความสำคัญของเรื่อง แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่เป็นสำนวนของผู้เขียน และเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของย่อความนะคะสำหรับการเขียนย่อความนั้น นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แล้วก็อาจจะลืมเลือนไปบ้าง ในวันนี้นักเรียนก็จะต้องมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหลักการเขียนย่อความ ขอให้นักเรียนทุกคนได้จดบันทึกแล้วก็จำใส่ใจด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องนำหลักการที่ได้เรียนในวันนี้ ไปฝึกปฏิบัติในการเขียนย่อความในครั้งหน้าค่ะ หลักการเขียนย่อความค่ะสำหรับหลักการเขียนย่อความจะแบ่งออกเป็น 10 หลักการด้วยกันนะคะ ครูนัทอยากให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเอา 10 หลักการนี้ไปปฏิบัติกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ค่ะ หลักการข้อที่ 1 อ่านเนื้อเรื่องอย่างละเอียด เมื่อนักเรียนอ่านอะไรก็แล้วแต่นะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องอ่านเนื้อเรื่องอย่างละเอียดเลยนะคะ ไม่ใช่อ่านเพียงแค่1ครั้งเท่านั้น นักเรียนอาจจะอ่านสัก2ครั้ง3ครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้ จนตัวนักเรียนเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเนื้อเรื่องได้ทั้งหมดนะคะ หลักการข้อที่2 วิเคราะห์เนื้อหา เมื่อนักเรียนผ่านการอ่านเนื้อเรื่องมาอย่างละเอียดแล้ว นักเรียนก็จะสามารถวิเคราะห์เนื้อหาได้นะคะว่าตัวละครที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเนี่ยมีใครบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ตอนจบของเรื่องเป็นอย่างไร มีการดำเนินเรื่องอย่างไร สถานที่ที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่ใดนะคะ นี่คือส่วนของการวิเคราะห์เนื้อหาหลักการข้อที่2นะคะ ต่อมาหลักการข้อที่ 3 บันทึกใจความสำคัญค่ะ เมื่อนักเรียนนะอ่านเนื้อเรื่องอย่างละเอียดแล้ว วิเคราะห์เนื้อหาได้แล้ว นักเรียนก็จำเป็นที่จะต้องบันทึกใจความสำคัญเป็นการจดบันทึกด้วยนะคะ การบันทึกใจความสำคัญ นักเรียนก็อาจจะบันทึกในส่วนที่มันสำคัญจริงๆนะคะ เช่น ตัวละครในเรื่อง เหตุการณ์ในเรื่องนะคะ 4. ตัดเนื้อหาที่ไม่จำเป็นค่ะเมื่อนักเรียนบันทึกแล้วนะบันทึกใจความสำคัญมาแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะต้องมาพิจารณานะคะว่าเนื้อหาส่วนใดบ้างที่มันจำเป็นและไม่จำเป็น ส่วนเนื้อหาที่ไม่จำเป็นเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะตัดทิ้งได้เลยนะคะคงไว้เฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นเท่านั้น หลักการข้อที่ 5 เปลี่ยนคำสรรพนามค่ะหลักการในข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะนักเรียนถ้าหากในบทอ่านของนักเรียนนั้น มีตัวละครนะคะแล้วก็มีการใช้สรรพนามบุรุษที่ 1 หรือบุรุษที่ 2 นักเรียนจะต้องเปลี่ยนสรรพนามนั้นให้เป็นบุรุษที่ 3 ย้ำอีกทีนะคะถ้าหากในบทอ่านมีสรรพนามบุรุษที่ 1 และบุรุษที่ 2 นักเรียนจะต้องเปลี่ยนสรรพนามนั้นให้เป็นบุรุษที่ 3 เช่นสรรพนามบุรุษที่ 1 คำว่าฉัน นักเรียนก็อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเขาแทนก็ได้นะคะ เพราะว่าในการเขียนย่อความนั้นนักเรียนจะต้องใช้สำนวนภาษาของตนเองค่ะ หลักการข้อที่ 6 ค่ะ ไม่ใช้อักษรย่อ แม้ว่าการเขียนย่อความจะหมายถึงการทำให้เนื้อหาหรือบทอ่านเนี่ยมันสั้นมันกระชับใช่ไหมคะ แต่ไม่สมควรใช้อักษรย่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าอักษรย่อบางอักษรย่อเนี่ยจะมีคำเต็มที่มีความแตกต่างกัน แต่ว่าใช้อักษรย่อตัวเดียวกันยกตัวอย่างเช่นรอเรือรอเรือมหัพภาคนะคะ เป็นอักษรย่อที่มีคำเต็ม2คำด้วยกัน นั่นก็คือคำว่าโรงเรียนและโรงแรมนะคะ ผู้เขียนย่อความไม่ควรใช้อักษรย่อในการเขียนย่อความเลยนะคะ เพราะว่าผู้อ่านเมื่อมาอ่านแล้วเนี่ยอาจจะเข้าใจเนื้อหาที่ผ่านการย่อมานั้นเนี่ยนะคะผิดเพี้ยนไปได้เช่นจากความหมายจะเป็นคำว่าโรงเรียน ผู้อ่านอาจจะเข้าใจเป็นโรงแรมก็ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรใช้อักษรย่อในการเขียนย่อความเลยนะคะ หลักการข้อที่ 7 ค่ะ การเลือกใช้คำ ผู้เขียนย่อความจะต้องรู้จักการเลือกใช้คำให้กระชับนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในบทอ่านอาจจะมีคำว่าบุปผานะคะ มีคำว่าผกา มีคำว่าบุษบา ซึ่งทั้ง3คำนี้เนี่ยแปลความหมายได้เหมือนกันนั่นก็คือคำว่าดอกไม้ใช่ไหมคะ ผู้เขียนย่อความก็จะต้องใช้คำว่าดอกไม้เลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้คำให้เหมือนกับในบทอ่าน ไม่ต้องใช้คำว่าบุปผาไม่ต้องใช้คำว่าบุษบา ไม่ต้องใช้คำว่าผกา จะเป็นการใช้คำที่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะ นักเรียนก็ใช้เพียงคำเดียวเลยค่ะ คำว่าดอกไม้ได้เลยนะคะ ข้อ 8 ค่ะ เขียนร่างย่อความ เมื่อนักเรียนผ่านกระบวนการนะคะหลักการตั้งแต่ข้อที่ 1 มาจนถึงข้อที่ 7 แล้ว นักเรียนก็จะได้เนื้อหาที่เป็นใจความสำคัญจริงๆแล้ว ก็จะต้องมาเขียนแบบร่างดูก่อนในหลักการข้อที่ 8 นะคะ ต่อมาหลักการข้อที่ 9 ค่ะ อ่านทบทวนอีกครั้ง นักเรียนก็จะต้องลองอ่านนะคะแบบร่างที่นักเรียนผ่านในหลักการข้อที่ 8 มาเนี่ยนะคะมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่จะพิจารณาอีกครั้งนะคะว่าจะเพิ่มส่วนใดหรือว่าจะลดส่วนใดได้บ้าง หลักการข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 เขียนขึ้นย่อความตามรูปแบบ หลักการข้อที่ 10 สำคัญมากๆเลยนะคะในการเขียนย่อความจะต้องมีรูปแบบของบทอ่านแต่ละบทแตกต่างกันออกไป ซึ่งนักเรียนก็จะได้เรียนต่อจากนี้ด้วยนะคะ ในหลักการข้อที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ ครูนัทบอกว่าการเขียนย่อความเนี่ยจะมีรูปแบบการขึ้นย่อความที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละเนื้อหานะคะ เรามาดูรูปแบบแรกค่ะ ย่อความร้อยแก้วนะคะ ก็คือร้อยแก้วทั่วๆไปเลยนะคะ จะมีรูปแบบดังนี้นะคะ ย่อเรื่องจุดๆๆนะ หลังคำว่าย่อเรื่องก็ต้องใส่เนื้อหานะคะ ว่าร้อยแก้วนั้นเนี่ยมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะของวงเล็บชื่อผู้แต่งใช่ไหมคะ หลังคำว่าของก็จะต้องเติมชื่อผู้แต่งนะคะ ที่เป็นผู้แต่งร้อยแก้วที่นักเรียนอ่านนะคะ โดยการใส่นะคะ ชื่อและนามสกุลเลย ไม่ต้องใส่คำว่านาย นาง นางสาว ไม่ต้องใส่เลยนะคะ ใส่ชื่อและนามสกุลได้เลยค่ะ จากหนังสือนักเรียนจะต้องบอกหนังสือนะคะ ว่าหนังสือที่อ่านมาเนี่ยนะคะ มีชื่อเรื่องว่าอะไรนะ แล้วก็ต้องบอกด้วยนะคะว่าอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ลงท้ายด้วยคำว่าความว่านั่นเองนะคะ เมื่อจบคำว่าความว่านักเรียนจะต้องขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็สามารถที่จะใส่เนื้อหาที่ผ่านการย่อความมาแล้วได้เลยค่ะ นี่คือรูปแบบการขึ้นย่อความร้อยแก้วค่ะ รูปแบบขึ้นต้นย่อความจดหมายนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะไปอ่านจดหมายมาก็สามารถนำมาเขียนย่อความได้นะคะ จดหมายของจุดๆๆนะคะ ใส่ชื่อของเจ้าของจดหมายได้เลยนะคะ ถึงจุดๆๆนี่ก็ใส่ชื่อผู้ที่เจ้าของจดหมาย เขียนจดหมายนั้นไปหานะคะ ลงวันที่จุดๆๆเดือนจุดๆๆพศจุดๆๆนั่นก็คือใส่นะคะ วันเดือนแล้วก็ปีของจดหมายที่นักเรียนเนี่ยไปอ่านมาแล้วก็จะนำมาย่อนะคะ สุดท้ายลงด้วยคำว่าความว่าค่ะ หลังคำว่าความว่านักเรียนจะต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ แล้วก็จะต้องใส่เนื้อหาที่ผ่านการย่อความของจดหมายลงไปได้เลยค่ะ นี่คือรูปแบบของการขึ้นต้นย่อความจดหมายค่ะ รูปแบบขึ้นต้นย่อความรูปแบบที่3นะคะจะเป็นการย่อความประกาศแถลงการคำสั่งหรือระเบียบค่ะยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะก็จะมีประกาศมากมายมีคำสั่งต่างๆมีระเบียบวิธีการปฏิบัติตนต่างๆในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปหาอ่านแล้วก็นำเนื้อหานั้นมาเขียนย่อความได้เลยนะคะสำหรับรูปแบบของการย่อความนะคะก็จะคล้ายๆกับ2รูปแบบที่ผ่านมานะคะจะเริ่มต้นขึ้นด้วยคำประกาศของจุดๆนะคะอาจจะใส่เป็นชื่อบุคคลนะคะหรือว่าเป็นชื่อขององค์กรนะคะที่ทำประกาศนั้นออกมาแก่จุดๆๆนะคะประกาศนี้แถลงการนี้คำสั่งนี้หรือระเบียบนี้ประกาศแก่ใครนะคะก็สามารถที่จะใส่ชื่อได้เลยนะคะลงวันที่จุดๆๆนั่นก็คือใส่วันเดือนปีนะคะที่ประกาศนั้นออกมาและลงท้ายด้วยคำว่าความว่าค่ะเมื่อมีคำว่าความว่าแล้วนักเรียนก็จะต้องขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็จะต้องใส่เนื้อหาที่ผ่านการย่อความประกาศแถลงการคำสั่งและระเบียบลงมาได้เลยนะคะนี่คือรูปแบบขึ้นต้นย่อความรูปแบบที่3ค่ะ รูปแบบการขึ้นต้นย่อความรูปแบบที่4นะคะย่อคำปราศัยสุนทรพจน์พระราชดำรัสค่ะนักเรียนก็จะขึ้นต้นการย่อความด้วยคำปราศัยของจุดๆหลังคำว่าของจะต้องใส่เป็นชื่อของบุคคลที่กล่าวปราศัยหรือกล่าวสุนทรพจน์หรือกล่าวพระราชดำรัสนั้นนะคะแก่จุดๆใส่ชื่อบุคคลที่เป็นผู้รับฟังหรือคำปราศัยนั้นมอบให้แก่ใครนะคะเนื่องในจุดๆนะคะบอกโอกาสที่เกิดการปราศัยหรือการพูดสุนทรพจน์หรือพระราชดำรัสนั้นค่ะทางวงเล็บสถานที่สื่อที่กล่าวนะคะอาจจะเป็นสถานที่นะคะณวันที่จุดๆให้ใส่วันเดือนปีนะคะของการกล่าวคำปราศัยนั้นลงมาได้เลยนะคะและลงท้ายด้วยคำว่าความว่าค่ะหลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะคะแล้วก็ใส่เนื้อหาที่ผ่านการย่อความมาแล้วของคำปราศัยสุนทรพจน์และพระราชดำรัสได้เลยค่ะรูปแบบการขึ้นต้นย่อความรูปแบบที่5ค่ะย่อปาฐกถาคำบรรยายหรือคำสอนจะขึ้นต้นด้วยคำบรรยายของจุดๆใส่เป็นชื่อของบุคคลที่เป็นผู้กล่าวปาฐกถากล่าวคำบรรยายหรือให้คำสอนนะคะเรื่องจุดๆนะคะเรื่องที่ทำการปาฐกถาหรือบรรยายนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะก็ใส่เป็นชื่อเรื่องมาได้เลยนะคะ แก่จุดๆนะคะใส่ชื่อบุคคลนะคะหรือใส่ใครก็ได้นะคะที่เป็นผู้รับฟังคำกล่าวนั้นนะคะที่ณจุดๆใส่เป็นชื่อของสถานที่ที่ผู้กล่าวได้กล่าวปาฐกถาคำบรรยายหรือให้คำสอนค่ะ วันที่จุดๆใส่วันใส่เดือนใส่ปีที่ได้รับฟังการกล่าวคำปาฐกถาคำบรรยายและคำสอนนะคะสุดท้ายเวลาค่ะให้ใส่เวลานะคะว่าเวลาที่ทำการปาฐกถาบรรยายหรือให้คำสอนนั้นตรงกับกี่โมงกี่นาทีนะคะและลงท้ายด้วยคำว่าความว่าค่ะหลังจากนั้นก็จะต้องขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็จะต้องใส่เนื้อหาที่ย่อความที่เป็นปาฐกถาคำบรรยายหรือคำสอนได้เลยค่ะ รูปแบบการขึ้นต้นย่อความรูปแบบที่ 6 รูปแบบสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นการย่อคำประพันธ์ค่ะคำประพันธ์เหล่านี้สามารถที่จะนำมาย่อความได้นะคะแต่ว่านักเรียนจะต้องถอดคำประพันธ์เหล่านั้นให้เป็นร้อยแก้วเสียก่อนนะคะจะขึ้นต้นด้วยคำประพันธ์ประเภทหลังคำว่าประเภทนักเรียนก็จะต้องใส่นะคะว่าคำประพันธ์ที่นักเรียนจะนำมาย่อนี้เนี่ยนะคะมันเป็นประเภทใดเป็นกลอนเป็นฉันเป็นกาบเป็นโคลงเป็นร่ายนะคะก็ใส่ประเภทได้เลยนะคะเรื่องจุดๆนะต้องบอกด้วยนะคะว่าชื่อเรื่องของคำประพันธ์นั้นชื่อเรื่องอะไร ของจุดๆหลังคำว่าของจะต้องเติมชื่อผู้แต่งคำประพันธ์นั้นนะคะตอนจุดๆบางเรื่องนะคะบางคำประพันธ์เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นตอนๆสามารถที่จะใส่ชื่อตอนได้เลยนะคะแต่ถ้าหากไม่มีชื่อตอนก็สามารถเว้นว่างในส่วนนี้ได้เลยนะคะสุดท้ายลงด้วยคำว่าความว่าและขึ้นบรรทัดใหม่นำเนื้อหาที่ผ่านการย่อแล้วมาใส่ได้เลยค่ะ สรุปบทเรียนในครั้งนี้ค่ะการเขียนย่อความเป็นการนำใจความสำคัญของเรื่องมาสรุปใหม่โดยใช้สำนวนของผู้เขียนให้มีความสั้นกระชับและเข้าใจง่ายที่สำคัญจะต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบของการย่อความด้วยนะคะและจะต้องมีสาระสำคัญของเรื่องไว้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนค่ะเป็นอย่างไรคะการเขียนย่อความในวันนี้ไม่ได้ยากเลยวันนี้นักเรียนได้เรียนเพียงแค่หลักของการเขียนย่อความเท่านั้นในครั้งหน้านักเรียนจะต้องมาฝึกปฏิบัติในการเขียนย่อความขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดีเลยนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้ ครูนัทขอให้นักเรียนเขียนสรุปหลักการเขียนย่อความเป็นแผนภาพความคิด ลงสมุดของนักเรียนค่ะ และจะต้องตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ครูนัททำรูปแบบของแผนภาพความคิดให้ดูบนหน้าจอแล้ว นักเรียนสามารถลอกรูปแบบลงไปในสมุดได้เลย จากนั้นนักเรียนก็จะต้องย้อนนะคะ ไปเรียนรู้หลักการทั้ง 10 ข้อของการเขียนย่อความแล้วนำมาเขียนตอบให้ตรงในแผนภาพความคิดด้วยนะคะ อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อย จากนั้นถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้ครูนัทตรวจได้ที่ไลน์ห้องเรียนภาษาไทยกับครูณัฐการนะคะ ถ้าหากนักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถที่จะไลน์หาครูนัทเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะ ครูนัทยินดีตอบคำถามให้กับนักเรียนทุกๆคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และขอให้นักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการฝึกปฏิบัติ เขียนย่อความด้วยตัวเองในครั้งหน้านะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ